กัณฑ์ที่สาม ศูนย์สาม ขีดศูนย์สี่ รตนัตยคมนปณามคาถา ผู้ที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัย ต้องเอาใจของตนไปจรดอยู่ที่ศูนย์กลางกายของตนนั้น แล้วทำใจให้หยุด หยุดในหยุดหนักเข้าไปทุกที ไม่ให้คลายออก ทำไปจนใจไม่คลายออก ใจนั้นหยุดในหยุดหนักเข้าไปทุกที นี้เป็นทางของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ พระอรหันต์ ไม่ใช่ทางไปของปุถุชน ทางไปของปุถุชนไม่หยุด ออกนอกจากหยุด นอกจากทางไปของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์อยู่เสมอ จึงได้เจอเจอพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ยากนัก ขอผู้จงรักภักดีต่อตนของตน ที่แท้แล้ว จงตั้งใจแน่แน่ว ให้ถูกทางไปของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์เถิดประเสริฐนัก พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ในอดีต อนาคตปัจจุบัน ไปทางเดียว เหมือนกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นพวกเราที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัย จึงต้องทำใจให้หยุด ให้นิ่ง ให้ตรงต่อไปของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ จึงจะถูกหลักฐานในพระพุทธศาสนา ทั้งถูกตำราของสัตว์ผู้ไปเกิดมาเกิดด้วย สัตว์ผู้ไปเกิดมาเกิดเข้าสิบไม่ถูกก็ไม่ตกศูนย์ เมื่อไม่ตกศูนย์ก็ไปเกิดมาเกิดไม่ได้ ธรรมดาของเกิดและตายต้องมีสิบศูนย์ เป็นเครื่องหมายเหมือนกันทั้งหมด ทั้งในภพและนอกภพ การที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยก็เหมือนกัน ต้องเข้าสิบศูนย์เป็นชั้นชั้นไป จึงจะเข้าถึงพระรัตนตรัยได้ ดังแสดงมาตั้งแต่ต้นเป็นชั้นๆมาแล้วทุกประการ รัตนะทั้งสามนี้เป็นแก้วจริงๆจังๆ แก้วที่มีไตรภพ แก้วที่มีในไตรภพนี้มีคุณภาพไม่เทียมทัน ส่วนแก้วในไตรภพที่มนุษย์ใช้อยู่บัดนี้เพชรเป็นสูงกว่า หรือแก้วที่มีรัศมีเป็นของหายาก ไม่มีใครจะใช้กันนัก แก้วชนิดนี้ แก้วชนิดอย่างนั้นมีสีต่างๆ ถ้ามี ถ้าสีนั้นเขียว ใส่ลงไปในน้ำ น้ำก็เขียวตามไปตามสีแก้วนั้น ถ้าสีเหลืองน้ำก็เหลืองไปตาม ถ้าแดงน้ำก็แดงไปตามสีแก้ว ตกว่าแก้วสีอะไร น้ำก็เป็นไปตามสีแก้วนั้นๆนี้เป็นรัตนะที่สูงในโลก สูงยิ่งกว่านี้ขึ้นไปอีก ก็ต้องเป็นแก้วของพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดิมีแก้วเจ็ดประการคือจักรแก้วช้างแก้วม้าแก้ว แก้วมณีนางแก้วคหบดีแก้ว ปริยนายกแก้วแก้วเจ็ดประการนี้เกิดขึ้นในโลกกาลใด มนุษย์ในโลกได้รับความสุขปราศจากการไถและหว่านสำเร็จความเป็นอยู่ อาศัยแก้วเจ็ดประการของพระเจ้าจักรพรรดิให้เป็นอยู่ได้โดยตลอดชีวิตไม่ต้องทำกิจการใดๆทั้งสิ้น พระเจ้าจักรพรรดิสอนให้ตั้งอยู่ในศีลห้ากรรมบถสิบครั้นสิ้นชีพแล้วไปบังเกิดในสุคติโดยส่วนเดียวไม่มีตกไปอยู่ในทุคติเลย แก้วทั้งหลายในโลกพิเศษถึงเพียงนี้แล้วยังไม่พิเศษเท่าแก้วคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ แก้วคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะนั้นถ้าผู้ใดเข้าไปได้เข้าไปถึงแล้ว ลืม แก้วลืมสวรรค์ลิบๆในโลกหมดทั้งสิ้นผู้ที่เข้าไปถึง แก้วทั้งสามนี้ต้องดำเนินไปตามต้น กายวาจาใจคือกายสังขารวจีสังขาร จิตสังขารดังแสดงมาแล้วในเบื้องต้นจนถึงธรรมกาย คือให้ดำเนินไปตามโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดตั้ง ตั้งต้นแต่กายเวทนาจิตธรรมไปแต่พอถึงธรรมานุปัสสนาก็เห็นเป็นดวงใส ที่เรียกว่าดวงศีล ต่อแต่นั้นก็ถึงสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ซึ่งนับว่าเป็นที่รวมของพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกรวมอยู่ในศูนย์กลางของดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์นี้ทั้งสิ้น เมื่อจับที่รวมของกายมนุษย์ได้แล้วกายทิพย์กายรูปภพกายอรูปภพ กายธรรมก็เหมือนกันดังแสดงมาแล้ว ที่ได้แสดงมาแล้วนี้เป็นวิธีให้เข้าถึงรัตนะทั้งสามคือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ มีอาการต่างๆกัน ในเมื่อจับหลักยังไม่ได้ต่อเมื่อจับหลักคือธรรมกายเสียได้แล้วจะเห็นว่าไม่ต่างกัน เนื่องเป็นอันเดียวกันแท้ๆสมด้วยกระแสพระบาลีในเบื้องต้นว่า หมวดสามของรัตนะนี้คือพุทโธธัมโมสังโฆ หรือพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ แม้ต่างกันโดยวัสดุแต่เนื้อความเป็นอันเดียวกัน เป็นของเนื่องซึ่งกันและกัน พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้พระธรรม พระสงฆ์ทรงไว้ พระสงฆ์เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เนื่องเป็นอันเดียวกัน เป็นบรรทัดฐาน ดังแสดงมาทุกประการ พอสมควรแก่เวลา ด้วยประการฉะนี้ ราคะโทสะโมหะ เกิดมาจากจักขุบ้าง รูปบ้าง ความรู้ทางจักขุบ้าง ความสัมผัสทางจักขุบ้าง มันเกิดมาทางนี้ ต้องแก้ไขทางนี้ แก้ไขทางอื่นไม่ได้ ต้องแก้ไขทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ให้ยินดียินร้ายในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ที่มากระทบถูกต้องอายตนะทั้งหกนั้น ให้ทำใจให้หยุด หยุดเสียอันเดียวเท่านั้น ดับหมด เมื่อถึงพระอริยบุคคลแล้ว เป็นธรรมกายแล้ว ถ้ามารไม่ขวางนะ ความเห็นของตาไปแค่ไหน ความรู้ทางปัญญาก็ไปแค่นั้น ความจำก็ไปแค่นั้น ความคิดก็ไปแค่นั้น ความรู้ความคิดความจำความเห็นสี่อย่างนี้แหละ สี่อย่างนี้เขาเรียกว่าใจ ความเห็นหนึ่ง สอง ความจำ สาม ความคิด สี่ ความรู้ สี่อย่างนี้แหละ หยุดเข้าเป็นจุดเดียว ซ้อนเป็นจุดเดียวเข้า เรียกว่าใจ เมื่อรักษาศีล ใจหยุดอยู่ในศีลนั้น ศีลไม่เป็นไปเพื่อกำลัง ต้องการรักษาศีลให้รวยเท่านั้นเท่านี้ มั่งมีเท่าโน้น มั่งมีเท่านี้ ศีลเป็นไปด้วยกำลัง เช่นนี้ไม่มี ไม่ประสงค์เป็นอธิศีล ส่วนอธิศีลนั้น เมื่อใจหยุดอยู่กลางดวงศีล ก็หยุดทีเดียว มุ่งแต่สมาธิต่อไป ไม่ได้มุ่งสิ่งอื่น ต้องมีธรรมสี่ประการนี้ อย่าให้เคลื่อน ให้มีไว้ในตัวเสมอ ถ้าเคลื่อนแล้วแล้วก็ใจจะไม่ผ่องใส จะคิดถึงแต่สมบัติบ้าๆ เข้าใจแต่สิ่งหยาบๆ เที่ยวคว้าเรื่อยเปื่อยทีเดียว วุ่นวายไปตามกัน เพราะเหตุว่าไม่มีธรรมสี่อย่างนี้ประจำอยู่ในตัว ถ้ามีธรรมสี่อย่างนี้ประจำอยู่ในตัวแล้ว ไม่วุ่นวาย ไม่คลาดเคลื่อน แต่อย่างหนึ่งอย่างใดยิ้มกริ่มทีเดียว เพราะไปเจอบ่อทรัพย์ใหญ่เข้าแล้ว พวกเรานี่ มันสงสัยทุกคนนั่นแหละ ทำมากมายนัก โน่นก็ทำนี่ก็ทำ ไม่รู้จะเอาธรรมที่ไหนแน่ ไม่รู้จะเอาธรรมที่ไหนแท้ๆ นี้ธรรมอันนี้แหละเป็นตัวจริงละ ให้เอาใจติดอยู่ตรงนี้แหละ อย่าไปเที่ยวหาที่อื่น ให้มันอื่น จากศูนย์กลางกายมนุษย์ กลางกายของตัวไปเลย ตรงนั้นแหละเอาไปจรดอยู่ตรงนั้นแหละ ถ้ายังไม่เห็นนานๆเข้าก็เห็นเอง พอถูกส่วนเข้าก็เห็นเอง ปรากฏว่าพอเกิดมาก็แปรไป อนุวินาทีหนึ่งมิได้หยุดแปรไป ปัจจุบันแปรไปทีละนิดทีละนิด จนกระทั่งดับจิตทุกคน บางคนก็ไม่ถึงปลายชีวิต ดับเสียก่อนปลายชีวิต บางคนมีบุญวาสนาเต็มฤทธิ์จึงจะถึงปลายชีวิต เป็นดังนี้เสมอไป ถ้าไม่มีบุญวาสนาเต็มด้วยฤทธิ์แล้ว ไม่ถึงปลายชีวิตสักคน ชีวิตจิตใจล่วงไปด้วย ความเป็นอยู่ล่วงไปด้วย ล่วงไปอย่าง วอดวายเช่นนี้ ต้องรีบพยายามแก้ตัว